รถเก๋งเสยท้ายรถไม่ทราบรถอะไร มีผู้เสียชีวิต1รายเป็นต่างชาติไม่ทราบสัญชาติบนถนนมอเตอร์เวย์ขาเข้าพัทยา คาดหลับในหรือมาด้วยความเร็ว เจ้าหน้าที่จึงใช้อุปกรณ์เครื่องตัดถ่างนำร่างของผู้เสียชีวิตออกจากรถ สภาพรถด้านหน้าพังยับเยิน ภายในซากรถพบผู้เสียชีวิตเป็นชายต่างชาติ นั่งเบาะคนขับ ตรวจสอบพบหลักฐานเอกสารประจำตัว เป็นใบขับขี่รถยนต์ไม่ทราบสัญชาติ ติดคาซากรถอยู่ เจ้าหน้าที่จึงใช้อุปกรณ์ตัดถ่างรถนำผู้เสียชีวิตออกจากรถ ก่อนจะนำร่างของผู้เสียชีวิตไปเก็บรักษาไว้ที่โรงพยาบาลบางละมุง เพื่อติดตามญาติก่อนจะประสานงานสถานทูตให้มารับร่างของผู้เสียชีวิต เบื้องต้นตำรวจคาดว่าสาเหตุมาจากคนขับรถมาด้วยความเร็ว แล้วอาจจะหลับในมองไม่เห็นรถอยู่ด้านหน้าจึงชนเข้าอย่างจัง ทำให้คนขับเสียชีวิตและมีกันชนของคู่กรณีตกอยู่ที่เกิดเหตุ อย่างไรก็ตามตำรวจจะตรวจสอบกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุอีกครั้ง เพื่อติดตามรถของคู่กรณีมาดำเนินคดีตามกฎหมาย